สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี วัดสุขุสุขคน
เปิดคลิปมา
<laughs> กำลังเปิดคลิปี
สบายด
มื้อนี้ อยู่หน้าเนาะพี่น้องเป็นมือพ่นเขาพ่นเขาเจ้าของกำลังแหละหมู่บ้านนี่เนาะพี่น้องมื้อนี้ ก็เลยพ่นเลยผ่าอยากให้มันเดี่ยวก่อนปีใหม่
มากับมาพี่น้องมาผู้เดียว
จะมาก็ไป แล้วก็เอาซุกเอาซุกไปพุ่นเนาะ
อืม
มาโดดคนละคัน
น่าสวย
กำลังพ่นพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ประมาณ แปดโมงประมาณแปดโมงแล้วล่ะแค่นี้แต่ว่าบ่แดดปานใดเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
บ่แดดได้มื้อนี้แต่ว่า
บแลดแห้
โดดหักกันแขนนะพี่น้องเอ้ย เขาหักกันได้สิบปลายสอบ
ถ้ากระไดที่ไปสอบเลยนะ
<laughs> แม่น แม่นบ่ สิบปลายสาวนี่แหละในระหว่างนี่แหละตอนนี้ฮะกำลัง สิมาอันนั้นเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเฮ็ดกินอันนั้นทาผู้เพิ่นพ่นเขาหั่นแหละ
เมนูหยังแหน่มื้อนี้
เมนูเฮาก็สิมี มีเป็ดเฮ็ดเป็ดเนาะเฮ็ดเป็ดแล้วก็
ไก่
เฮ็ดเป็ดเฮ็ดไก่ นี่แหละแล้วก็มีอันนั้นซีนน้ำเพราะว่าเฮาซื้อ มาไว้น้ำเทื่อบางคนหลายเนาะพี่น้องนี่มีสีงัวน้ำแล้วก็มีเป็ดมีไก่น้ำ อย่างละโตเนาะ นี่ตอนนี้อันนั้นสาสันนักกำลังครัวเนาะ นี่เฮาสิเฮ็ดเมนูหยังกินสาสัน
เฮ็ดเฮ็ดลาบ
มาสิเฮ็ดลาบเนาะ
อืม
ลาบแล้วก็ต้มน้ำเนาะ
เออลาบแล้วก็ต้ม
ลาบแล้วก็ต้ม คนเขาก็ต้องเป็นเป็ดเป็นไก่เนาะพี่น้อง อันนี้ อันนี้เป็นแบบว่าให้ผู้หญิงเพิ่น เฮ็ดกินเนาะ แล้วกับผู้ชายเพิ่นพ่นเขาอันนี้ละสาว น้องอีแม่เนาะพี่น้องเพิ่นก็มาซอยคือกัน
สบายดี ตกขนเป็ดอยู่
<laughs> นกขนเป็ดกำลังขัวเป็ดเนาะพี่น้อง เป็ดตัวนั้นไก่อยู่ในหม้อ เมนูเฮาก็สิเป็น ต้มแล้วก็ ก้อย
อันนี้ก็มาหลายแล้ว
เฮ็ดถาเพิ่นเนาะเพื่อเพิ่นแบบว่าเพิ่นเขาเมื่อย ขึ้นมาก็พอได้กินเด้อก็มีผู้เฮ็ดน้ำแล้วก็ เฮ็ดของกินทาน้ำพ่นเขาน้ำ น้องน้ำคิงกับพูดเด่นอยู่พูดกับเปื่อย
รถปิกอัพของห้องพ่นว่านี่เขานะอ่ะงามนะรถเราพ่น
น้องน้ำคิงก็เอ่ยโดย ลาสบายดีแน่ล่ะเอ้ย สบายดีป่าลุงแน่บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายสบายดีป่าลุงสโลย สบายดีซะน้ำคิง บ๊ายบายตีแต่แน่คือเป็นเนี่ยนี่เนาะคนบ่หูเด้ บ๊ายบายเจ้าน้องบ่ให้เบิ่งอันนั้นหนูแดมนะเอ้ยดูเด้ เพิ่น เอ้ยสบายดีปลาดุงสาดีดาค่ะ โดยมาเฮานี่แน่ดุ มาเฮานี่แน่ เดี๋ยวพี่น้องอันนั้นตอนนี้ห้ากัน ขึ้นมาแต่พ่นเขาเนาะพี่น้อง เพราะว่าอันนั้นบ่ได้เฮ็ดกินน้ำเพิ่น ให้พวกดาซาวเพิ่นเฮ็ดเนาะเพราะว่าคนเฮ็ดกินก็หลายเติบแล้ว เดี๋ยวก็มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดไปฮอดไสเด้อเนาะ แม่นกินก็มาแต่อันนั้นพ่นเขา ฮ้อนขนาดพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนี้เพิ่นกำลัง ตัดตอนต้มบ่
อืม
แป๊บนึง
เอาเอาสันใช่
อันนี้ เอา ซอยเฮาสิก้อยเนาะตัวนี้เนาะ อันนี้เฮาตัดตอน ต้มเนาะพี่น้อง เขากับพนยังบ่ทันได้ได้ปานใดประมาณสี่ห้าสิบได้สี่ห้าสิบสอบเลยเนาะพี่น้อง
ตัว
ไปเอาแล้วบ่น้ำอยู่บ้าน
มา
โอ้
ตัวเดียวบ่ลายกว่าละ
ฮะ
ตัวเดียวบ่ลายกว่า
คือที่รูปแล้วกระบงเขาหัน
ตัวตัวย่างลายกว่าเดียวนะ
บ่ไรนะปีนี้ไม่ใช่ไรเขานะ
ตัว ยังบ่ทันได้พ่นปานใดเออถ้าพ่นถ้าก็ได้ประมาณสี่ห้าสิบ
ไม่ใช่ไรเขาหรอกปีนี้
อันไหนย่างลายบ่
ขอลูกเพชรได้ร้อยปลายสิ
ได้แต่
ไปรถไปบ้าง
จักหน่อยเนาะพี่น้องไปเพิ่นกำลังเฮ็ดอันนั้นต้มบ่ นี่เฮาข้างหม้อต้มอู้โพดแห้งเด้อหม้อต้มนี่เด้อเอามาใส่น้ำเด้อ พอให้มันเปื่อยๆ ต้มเป็ด ต้มเป็ดลาบเป็ด ต้มไก่ลาบไก่
ตัวนี้ปีงบ่หรือจังได
อันใด
ที่มันใช่แต่ละสมอเลยนะ
กดมันนี่ ได้หมอดูบ่
เออขับสมอหัน
เอาเด้อเด้อ
เอาหัวกระเทียมลงหม้อเลย
ตอนใหญ่ๆมันจะง่าย
แม่ครัวประจำ แม่ครัวประจำพ่นเขา
เดี๋ยวละมันไม่ปากติด
เกยน้องเจะคล้าของเนาะพี่น้อง เดี๋ยว ถ้าในตะบะบแหลดแห้งเดี๋ยวห้าสิไปพ่นเขา ต่อเนาะพี่น้องเจ้าหน่อยจะสิมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกว่า พอใช่ละ ประมาณ น่าจะพ่นแล้วเบิดผู้ใดจังสิได้ขึ้นมากินข้าวเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาได้ปั่นเสาไปได้เด้ได้กินดอกเสาไปแล้วเทื่อนึง อันนี้ เฮาก็
เฮ้ยใบขี้หูดก็ใบ
น่าสิพ่นแล้วเออใบขี้หูดก็มีนะคะนี่
โอ้ยมันหลับ แม่นเห็นอยู่ใบขี้หูดจะใช่ใบขี้หูดนะลูก
นี่พี่น้องห้ากับพ่นเขาแล้วเนาะ โดยโดยเอ้ยเอานมกล่องให้น้องได้ละ อยู่ทั้งเที่ยงพุ่นละ แดดเอาบ่เด้
แล้ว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 
แตงเด้อแตงเด้อ
ก้อยไก่ก้อยไก่
ก้อยไก่ก้อยไก่ป๊าดเป็นตาแสบขนาดพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืมแสบแสบแสบเพิ่นว่า
แซ่บนัวแซ่บนัว
อ่ะ
กำลังเดี่ยวอ่ะ
<laughs> อันนี้เฮา เป็นต้มเนาะประเภทนี้ ต้มแล้วก็ ก้อย โอ้ยเมื่อยร้ายพี่น้องเอ้ยเกือบใจขาดทิม ความบะหอน สั่นเบิดโตเนาะกินข้าวบ่อิ่มบ่จักหรือว่าจังใดฮึ ตั้งแต่แดนเขาห่ม มาตักละสาว ตักโลด ปาด หนึ่งห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่ง เขากับบ่ฮู้ว่าจักสอบนากะประมาณร้อย ปลายร้อยสี่ห้าสิบประมาณนี้แหละพี่น้องเขาบ่ไหลเฮ้ยปีนี้
เราใส่จานเนาะสอนเนาะ
อืมอืม จานกับสวยเนาะอันนี้
ปีบางยานี่ยังได้ร้อยหกสิบเจ็ดสิบนะ นอกกับไผได้บาทนี่ สมังเงียบซิบอยู่ แม่ครัวสองคนนี่เมื่อยแห้งบ่รู้ว่าจังได
โอ้โหเฮ็ดปีกายหลายๆบันได
ดอยอันนั้นเจ็ดสิบปีกายนี่ ปีนี้หันรูปเนาะพี่น้อง
ร้อยร้อยสามสิบมาสั่นมารุงอ่ะ
อันใด
อีเดียวเนี่ย
ร้อยห้าสิบ
โอ้โอ้กันยังดีอะไรกันนะ
อืม คุยกับแพงเขากระดูบเอาเฮ็ดลงไป
โอ้ ขาตากลายเลย
อ่า เดี๋ยวเราสิตักตักแต่ก็ไปยายกันเนาะพี่น้อง แผนกแม่ครัว
พักเนาะสิใส่ใส่ได้พักเนาะ
พักบ่ซะสันก็มันมีกระตาดอยู่พู้จะสันมึงเนี่ยผู้ผู้บอนหิงผู้ หิงหิงฮะเอามาอยู่นะตาดหน่อย หาหกใบพอฮะเอามาอำเสา
บ่ต้องนูราธรรมศาสตร์
เออ เออแล้วก็เด็กกระตาดเด็กกระนึงแล้วกระตาดเคี้ยวสองอันนี่ก็ไปใส่พักโดด
เดี๋ยวก็เดี๋ยว
นี่ตักต้มก็พี่น้อง เราสิมาตักต้มพี่น้อง เพราะว่านี่ก็พอดีแล้วเปลี่ยนพอดีนะพี่น้อง
ที่มึงน่ะที่มึงก็
คอยว่าสิ
อืม
อืมแซ่บแล้วนะ
พอเหรอ
เออลูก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 ลวกมือแม่
อืม
จองอ่ะนะฮะกับมืออี
ฮันนั่นน่ะฮันนี่เลยจองตัวนั้นพูดพูดอยู่ห่างสวยพูด
ใส่
โอ้ยใส่เป็นอันนี้ก็หูกินอย่างสีเนาะเฮ้ย
อืม อาจารย์ดูแล กินข้าวเพื่อเราบ่เด็กหน่อยเด็กๆกินข้าวเราบ่ลูก
จ้าแล้วถามยามใดก็ว่าบ่เอาถ้าน้ำทิ้งก็ดีเขา
ตับเติบกินนะบ่
หวนเมื่อไรตับ
อืม
ต้องสิซื้อต้องก็บ่บอกเฮาเฮาสิเก็บมาขายให้
อีหยังเฮ้ย
<laughs> พักกระโดน
<laughs> พออยู่ตลาดซื้ออยู่ตลาดปากเทพพุ่นนะเด้อ
อื
ผักกระโดนผักกระได
ม
จักได้เห็นแต่ก็แบบว่าคือสิกินกับลาบแซ่บจังซี่นะสิไปเด้อก็ ล้างมือเด้อเตรียมกินข้าวเด้อเดี๋ยวเด้อ หิวหรอบ่ ฮะ
โอ้ยหากะแล้วทำมาเมื่อแล้ว
กินยังลูก กินตบนี่บ่โดยเดี๋ยวแม่เอาให้เด้อ ใส่นอถ้วยนออีใดใส่นอโอ้โอ้บ่อย่าไปมันแดด
พบไปเมื่อจานตกตับเดี๋ยวนั้นนี่ตาไปปวดบ่
อันใด
บอกว่ากวดตั้งนายปวดบ่พอแล้วมั้ง
อืมบ่ได้หรอก
ใส่ซีเมนต์กระดูกนี่มีกระโตน
โอ้ยอีหยังล่ะเฮ้ย
เอ้า
พี่นี่ใส่จะไหนล่ะนี่
เปี้ยนป้าเหนือก่อนปะ
เนาะ
เมื่อยได้ จะได้เมื่อยปะ
ไม่แห้งที่เคย
เมื่อยเนาะ
บ่มีแห้งแต่งพอเขาเลย
คือใจสิขาดนี่เนาะ เอาไว้พี่น้องเอ้ย
มันสิโรมันสิโร
นี่ ให้เพิ่นกัดเดิมขึ้นมาเอากันเบิดแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าแล้วแล้วเด้
ไปหาเมื่อ
เตรียมสิกินข้าวเดี๋ยวเราไปปูบอนปูที
ปลา กระตาตัวนั้นเอามาอีกสิใส่พัก
<laughs> ปูบอนปูทีปาสิเนาะเดี๋ยวไปเตรียมบอนนั่งกินข้าวพี่น้อง โดย โดยโดยในบวงลูก